สวัสดีสบายดีพี่น้องวันนี้พบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะวันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาดูการฉีดยาวันนี้เนาะเพราะว่าหลังจากหยุดทำการฉีดยามาตั้งสามสี่เดือนเพราะว่าอากาศร้อน ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้ยาก็ไม่ฉีดไม่ใช่ว่าเวลาก็ไม่มีเพราะว่าเราเก็บผลผลิตอยู่วันนี้เราจะมาดูการฉีดพ่นยาเนาะทุกคนไปดู อันนี้ก็คือ รถคันนี้ก็หลังจากพักผ่อนมาสามสี่เดือนทุกคน วันนี้ก็มาใช้งาน เนาะ เป็นรถพ่นยา นี่ก็จะเป็นที่ปั่นยาที่ปั่นแบบให้น้ำยาไหลออกมาทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่ เวลาเราเก็บสายยางเงี้ยทำงานคนเดียวสะดวกสบาย แล้วก็จะ ทำอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะทำคนเดียวที่นี่เนาะทุกคนก็ มันก็สะดวกสบายกับการที่ว่าเรา ดึงสายยางไปแล้วก็ ดึงกลับมา อันนี้ก็คือ รถคันนี้ก็หลังจากพักผ่อนมาสามสี่เดือนทุกคน วันนี้ก็มาใช้งาน เนาะ เป็นรถพ่นยา นี่ก็จะเป็นที่ปั่นยาที่ปั่นแบบให้น้ำยาไหลออกมาทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่ เวลาเราเก็บสายยางเงี้ยทำงานคนเดียวสะดวกสบาย แล้วก็จะ ทำอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะทำคนเดียวที่นี่เนาะทุกคนก็ มันก็สะดวกสบายกับการที่ว่าเรา ดึงสายยางไปแล้วก็ ดึงกลับมา เราก็จะดึงออกมาอย่างนี้ทุกคน แต่เวลาเก็บก็ต้องเก็บให้มันเรียบร้อยทุกคนแล้วมันก็จะเนี่ย ใช้ง่ายเนาะคุณตาคุณยายเขาทำให้ ทุเรียนแตกใบอ่อนมาทุกคนนี้เราก็มาพ่นยาเนาะเพราะข้างล่างนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยใส่ถึงปุ๋ยอินทรีย์และเคมีเนาะเราจะใส่ปุ๋ยอะไรเดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะมาใส่ให้เพื่อนๆดู นี่ อันนี้ก็คุณพ่อใหญ่หนวดเนาะ ก็มาพ่นยาตามเช่นเคยทุกคนหลังจากที่เก็บผลผลิต มังคุดเนาะปีนี้ทุเรียนไม่มีเลยที่สวนทุเรียนตายหมดเลยทุเรียนตายเพราะว่าหลังจากที่แบบว่าเก่าแก่มากแล้วเราก็ไม่ได้ค่อยได้ดูแลเนาะ แล้ววันนี้ก็เพิ่งจะมีทุเรียนรุ่นใหม่นี่ขึ้นมา พ่นยา อีกต้นนี้ทุเรียนต้นนี้ขาดขาดสาร ขาดสารแล้วก็ออกมาก็เนี่ย เพลี้ยไฟทำแมลงกินกลางคืนกลางคืนทุกคน เนี่ยทั้งปุ๋ยข้างล่างก็ไม่ได้ใส่ข้างบนก็ไม่ได้ฉีดทุเรียนก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าว่าทุเรียนเป็นอย่างนี้ก็การเจริญเติบโตก็จะช้าเนาะทุกคนก็มันจะช้าไปอีก เพราะว่าทุเรียนนี้สี่ถึงห้าเดือนเขาแตกยอดทีหนึ่งเนาะ ถ้าเราไม่ทันหรือว่าเอาไม่ทันเอาใบเขาไม่ทันก็ ก็จะช้าเวลาก็จะช้า ดีดีลูกวันนี้ก็มากับน้องไอติม พาน้องไอติมมาเที่ยวสวน ก็หลังจากที่ปีนี้อากาศร้อนมากๆผลผลิตมังคุดก็เก็บไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ปีนี้ก็ไม่ค่อยดี เท่าไหร่ราคาก็ดีแต่มังคุดมันไม่สวยทุกคนหลังจากที่ว่ามันแรงเนาะ ทุเรียนมังคุดนี่สุกก่อนกำหนด อันนี้ก็คงจะพ่นยาฆ่าแมลงทุกคน ยาฆ่าแมลงช่วงนี้ก็จะใส่อะไรเราไม่ได้ไปถามพ่อใหญ่หนวดเนาะเพราะว่าเขาพ่นยาเขาไม่ว่างเราก็จะว่าเก็บบรรยากาศให้ ดู ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ค่อยได้มีน้ำเท่าไหร่ทุกคน หลังจากที่ว่าตกแบบ ไม่ได้ตกแบบหนักมากเนาะ หลังจากที่พ่นยาทางใบแล้วก็เป็นอย่างนี้ก็คืออาจจะเติมยาฆ่าแมลงแล้วก็เติม เติมแบบปุ๋ยทางใบให้ทุกคนเพราะว่าทุเรียน ขาดสารอาหารมากเลย ก็เนาะแม่น้องไอติมก็ว่าภาษาไทยก็บ่ค่อยชัดเท่าใดเนาะก็จะขอว่าเป็นลาวน้ำแหน่ไทยน้ำแหน่มานี่ลูกมานี่ มานี่พ่อฉีดยาอยู่มานี่ลูกมา เป็นลูกสาวสวนก็อย่างนี้แหละทุกคน ดูพ่อฉีดยาเหรอลูก ตอนที่ว่าจะเก็บสายยาง ที่ว่าเราพ่นยาทุกคน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ก็อันนี้นะเหมาะสำหรับที่แบบว่า ทำคนเดียวทำงานคนเดียว นี่ ก็เวลานั้นก็ดึงมาอย่างงี้เวลาที่เราพ่นยาแล้วก็ดึงไป ก็หลังจากที่ว่า เก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะหลังจากที่ร้อนจัดมาช่วงนี้ก็หน้าฝน หน้าฝนขึ้นเริ่มชื้นขึ้นมาหน่อยทุเรียนก็จะดีขึ้นทุกคนหลังจากที่พื้นดินเขาก็ชื้นเขาไม่ได้แรงมาก เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้แล้วทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ เราจะพาไปใส่สำหรับคลิปนี้สบายดีทุกคนสวัสดี รถไถอย่างนี้เขาก็จะ ใช้ได้นานทุกคนก็คือใช้ได้หลายปีมาก ตั้งแต่คุณตาคุณยายตั้งสวนเนี่ยรถคันนี้ใช้ได้ คุ้มมากทุกคน